สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Expert Math Channel ที่รวบรวมเทคนิควิธีการคำนวณทางคณิตศาสตร์มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้เป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับพื้นที่สี่เหลี่ยมครับ ระหว่างพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้ากับจัตุรัสมีความแตกต่างกันอย่างไร วันนี้เราไปชมกัน แต่ก่อนที่จะไปรับชมกันช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันก่อนนะครับ ถ้ากดแล้วก็ไปชมกันเลย พื้นที่สี่เหลี่ยมครับ พื้นที่สี่เหลี่ยมมีสองลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้ากับสี่เหลี่ยมจัตุรัส เรามาดูความหมายกันระหว่างพื้นผ้ากับจัตุรัสแตกต่างกันอย่างไรสำหรับน้องๆคนไหนที่ยังไม่รู้จักก็ เข้ามาดูกันไว้นะครับ พื้นที่ผืนผ้าครับหมายถึงพื้นที่สี่เหลี่ยมที่มีความกว้างและความยาวไม่เท่ากันครับ ส่วนพื้นที่จัตุรัสหมายถึงสี่เหลี่ยมที่มีความยาวทุกด้านเท่ากันใช่ไหมครับพื้นที่สี่เหลี่ยมนั้นจะมีอยู่สี่ด้านลักษณะแบบนี้ครับ ถ้ามันความกว้างกับความยาวไม่เท่ากันเขาเรียกว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้า แต่ถ้าทั้งสองด้านมีทุกๆด้านมีความยาวเท่ากันเขาเรียกว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ เราไปดูกันครับ พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้ามีสูตรว่าให้เอาความกว้างคูณกับความยาวแค่นั้นบอกเลยมันง่ายมากๆครับ แค่เอาความกว้างคูณยาวคูณกัน เราก็จะได้พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วนะครับอ่ะเราไปดูตัวอย่างกันครับ เช่น จงหาพื้นที่สี่เหลี่ยมต่อไปนี้ให้ถูกต้องนี่คือสี่เหลี่ยมครับ โดยมีความกว้างห้าหน่วย มีความยาวแปดหน่วยครับ เราก็จะมาทำวิธีคำครับ จากสูตรครับ พื้นที่เท่ากับกว้างคูณยาวครับ ตอนนี้เราก็จะได้พื้นที่เท่ากับกว้างมีค่าเท่ากับห้า ยาวมีค่าเท่ากับแปด และแล้วเราก็จะได้คำตอบครับ พื้นที่มีค่าเท่ากับห้า แปด สี่สิบ เราจะตอบเป็นตารางหน่วยนะครับ การหาพื้นที่จะมีหน่วยเป็นตารางนะครับ ถ้าเป็นตารางเมตร ตารางเซนติเมตร ก็ตอบตามตอบตารางหน่วยหรือตารางเซนติเมตร ตารางเมตรก็แล้วแต่นะครับ อ่ะโอเค เราไปดูตัวอย่างที่สองกันครับ พื้นที่นาแห่งหนึ่งมีความกว้าง สองร้อย เมตร และมีความยาว สามร้อยห้าสิบ เมตร จงหาพื้นที่ของนาแปลงนี้อ่ะเป็นยังไงครับ วิธีการทำเพียงเราก็ยกสูตรมาครับ พื้นที่เท่ากับกว้างคูณยาวครับ เราก็จะได้พื้นที่เท่ากับกว้างเขากำหนดมาให้แล้วครับ ก็คือ สองร้อย เมตร มีความยาว สามร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ ดังนั้นคำตอบก็คือ สองร้อย คูณ สามร้อยห้าสิบ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ผมคิดมาให้แล้วคำตอบก็คือ เจ็ดหมื่น นะครับ เราก็จะตอบเป็นตารางเมตรนะครับ เพราะว่าเขาให้หน่วยมาเป็นเมตร เราก็เพียงแค่ถ้าตอบเป็นพื้นที่ก็ตอบตารางเมตรแบบนี้นั่นเองนะครับ เราไปดูพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสกันครับ จากสูตรพื้นที่จัตุรัสสี่เหลี่ยมจัตุรัสจะไม่เหมือนพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เราจะใช้ด้านคูณด้านหรือใครจะเขียนว่าด้านยกกำลังสองก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่ามันมีทั้งหมดสี่ด้านเราจะใช้แค่สองด้านนั้นคูณกันนะครับ เราไปดูพื้นที่กันครับอ่ะจงหาพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสต่อไปนี้ครับ ตอนนี้พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสด้านนี้ก็แปดหน่วยด้านนี้ก็มีความ ยาวแปดหน่วยเช่นเดียวกันวิธีการทำเราก็ยกสูตรมาครับพื้นที่เท่ากับด้านคูณด้านครับก็จะได้มีค่าเท่ากับพื้นที่เท่ากับแปดคูณกับแปดเพราะสองด้านมีค่าเท่ากันจริงๆแล้วมันมีความหมายเดียวกันนะครับกับพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้ามีความหมายเดียวกันเป๊ะไม่ต้องคิดอะไรมากจับสองด้านคูณกันแค่นั้นพอนะครับและแล้วคำตอบก็คือแปด แปด หกสิบสี่ตารางหน่วยนั่นเองนะครับเราไปดูตัวอย่างที่สองกันครับมันจะเริ่มพลิกแพลงขึ้นมาอีกนิดนึงพื้นที่สระน้ำว่ายน้ำแห่งหนึ่งซึ่งมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับบอกนะครับสี่เหลี่ยมจัตุรัสวัดความยาวด้านหนึ่งได้ห้าสิบเมตรจงหาพื้นที่สระว่ายน้ำแห่งนี้นะฮะก็เราก็จะรู้ว่าพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสเขากำหนดมาแค่ด้านเดียวก็แสดงว่าทุกๆด้านนั้นมีความยาวห้าสิบเมตรเท่ากันเราก็มีวิธีทำก็จากสูตรเหมือนเดิมครับพื้นที่เท่ากับด้านคูณด้านครับเราก็จะได้พื้นที่เท่ากับด้านหนึ่งมันมีค่าเท่ากับห้าสิบใช่ไหมอีกด้านหนึ่งก็ต้องมีค่าเท่ากับห้าสิบเพราะเขาบอกว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับเราก็จะเอาห้าสิบมาคูณแบบนี้เราก็จะได้คำตอบครับก็คือพื้นที่เท่ากับห้าสิบคูณห้าสิบได้เท่ากับอะไรติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก สองพันห้าร้อย ตารางเมตรแค่นี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสและพื้นผ้ากระจ่างกันเลยใช่ไหมล่ะครับการหาพื้นที่ไม่ใช่เรื่องยากแต่ขอให้เราเวลาเจอโจทย์คณิตศาสตร์คิดนิดนึงครับไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปสำหรับใครที่มีคำถามใหญ่สักถามก็ช่วย กดคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมจะกลับไปตอบให้ทุกๆคอมเมนต์ครับสัญญาครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับทาง Expert Math Channel ก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมวิดีโอของเรานะครับ อย่างไรก็ตามช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ